ในยุคพุทธกาล พระพุทธเจ้าไม่ได้ยกย่องคนที่พูดธรรมะเก่งที่สุด หรือคนที่จำพระสูตรได้มากที่สุดว่าเป็นบัณฑิต แต่กลับตรัสว่าผู้ใดรู้จักละอกุศลของตน ผู้นั้นแลคือบัณฑิตแท้ หลายคนฟังธรรมะไปเรื่อยๆ แต่ใช้ธรรมะไปตัดสินคนอื่นมากกว่าใช้ส่องดูตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า แม้แต่ธรรมะถ้ายึดมั่นเกินไปก็เป็นของหนัก ธรรมะไม่ใช่อาวุธไว้ฟาดคนอื่น แต่เป็นกระจกเงาที่ให้เรามองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ คนที่ละอกุศลได้แม้ไม่พูดธรรมะเลยก็ยังสงบ คนที่รู้ธรรมะมากแต่ละกิเลสไม่ได้ก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิม ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตยังไม่สงบ ลองหยุดดูความคิดของตัวเองสักนิด ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่อ แต่ต้องใช้ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อเอาชนะใจตัวเอง